เมนูแนะนำค่ะ ผัดหมูผัดพริกแกงหมูสามชั้นเนาะค่ะเนาะผัดพริกแกงหมูสามชั้นมื้อนี้มุมนี้จะมาทำพริกแกง หั่นหมูสามชั้นค่ะ จะผัดพริกแกงใส่ถั่วฝักยาวด้วยค่ะ ถั่วบ่เยอะหมูเยอะ <laughs> หมูเยอะเป็นพ่อเนาะค่ะเนาะ ถั่วไม่เยอะแต่หมูเยอะ ค่ะ หั่นไปเรื่อยๆค่ะหั่นไปเบิดแล้วค่ะอยู่นี่ เราจะมาผัดพริกแกง หั่นหมูเสร็จค่ะ หั่นหมูเสร็จแล้ว หั่นถั่วฝักยาวแล้วต่อค่ะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ เป็นแถมเนาะค่ะนี่ <laughs> เหี่ยวๆเหี่ยวๆว่าแต่เราผัดได้เอาเลยค่ะ แถมมาเราใส่ได้อยู่เรามาผัดบ่เป็นหยังเนาะค่ะ หั่นถั่วลงไปเรื่อยๆยาวแน่เป็นท่อนจั่งซี้แน่เนาะค่ะเนาะ เด็ดโหระพาเข้าต่อค่ะ ผัดพริกแกงเราต้องใส่โหระพา จั่งสิแซ่บหอม ค่ะ เด็ดเลยค่ะเด็ดยอดใส่เลย เด็ดเป็นยอดเป็นยอดแล้วค่ะ เนี่ยยอดอ่อนๆเด็ดใส่เลย ก็จะไปทำการล้างอีกเทื่อเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไปผัดกันเลยบัดนี้ พร้อมผัดแล้วเครื่องหั่นเสร็จอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เติมน้ำมันลงไปค่ะ นิดนึง เราจะมาใส่พริกแกงเรา สามชั้นผัดพริกแกงเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่พริกแกงเยอะหน่อยจะได้อร่อย นี่ค่ะ ของจุก คือเป็นถ้วยมากเนาะค่ะ ก็เป็นถ้วยมา ผัดพริกแกงมาหอมๆด้วยค่ะ ผัดพริกแกงมาหอมๆก่อน เราก็จะมาใส่โอ้ตรงนี้เป็นเราก็จะมาใส่หมูเขาลงไปเนาะค่ะ ค่ะเราจะมาใส่ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ หมูที่เราหั่น หมูที่เราหั่นเนาะค่ะ ทีนี้เราก็รอหมูสุกเราก็จะมาใส่ถั่วนะคะ นะคะเดี๋ยวมันน้ำมันเพิ่งจะซึมออกเนาะค่ะเนาะ นี่ก็หยอดน้ำลงไปนิดนึงก็ได้ค่ะนะคะทุกคนหยอดน้ำลงไปนิดนึงค่ะถึงเขาจะได้สุกเนาะ นี่ค่ะ ปรุงค่ะใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ใส่รสดี ค่ะ ใส่รสดีลงไปค่ะ ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ซอสหอยนางรมซอสหอยนางรมลงไปค่ะ ประมาณนี้ค่ะ คนจ้า ก็จะเพิ่มกลมกล่อมนัวนัวไปน้ำกันเลยเนาะค่ะ ถ้าว่าหมูสุกเขาก็จะให้น้ำแห้งไปนิดนึงก่อนเนาะค่ะเขาก็จะมาใส่ถั่วต่อ สุกแล้วจ้าบัดนี้ค่ะต้องมาใส่ถั่วฝักยาวเราค่ะนี่ค่ะ มุกมันนี่ปรุงแล้วก็ซิมไปแล้วเนาะค่ะเนาะนัวแล้วพอดีแล้วค่ะใส่ถั่วฝักยาว ใส่ถั่วฝักยาวลงไปแล้วก็คนอีกสักพักหนึ่ง นี่ค่ะ สักพักหนึ่งเราก็จะมาใส่หัวละพา สุดท้ายค่ะหัวละพาลงไปค่ะ ทีนี้เป็นอันเสร็จสิ้น เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยแล้วจ้ามากินแซ่บๆน้ำกันนะคะ นี่นะคะ หมูสามชั้นผัดพริกแกง เรียบร้อยจ้ามา แซ่บๆด้วยกัน นี่จ้า นี่จ้า ยั่วๆเลยพุ่นนะ